นะฮะท่อไอเสียเนี่ยไม่ค่อยมีควันเลย ไอเสียออกน้อยมากนะครับ เย็นสบายจับใจเลยนะฮะตรงนี้ เอาเบิ้ลดู เนี่ยลมออกเบามากเลยนะครับ นี่ผิดวิสัยแล้ว ทีนี้ไฟ dpf มันก็เลยโชว์เบลออกมา ไฟ dpf มันก็เลยโชว์แบบนี้ฮะ ลบแล้วลบอีกลบยังไงก็ไม่ออกนะครับ ก็คือมันตันเยอะจริงๆสำหรับไฟ dpf นะครับ เดี๋ยวเรามาล้างดูกัน Mini Cooper นะครับ คันที่แมน คันที่ผู้ชายนะฮะ ก็อาการอย่างนี้ฮะ dpf ไฟโชว์นะครับ เอาลองเบิ้ลดู โอ้พอพอตอนนี้ไอเสียเนี่ยมาออกรูเซนเซอร์ เซนเซอร์วัดแรงดันของ dpf นะครับตัวนี้ ถ้าแรงดันมันเกินก็แสดงว่าท่อมันตันแค่นั้นเอง มันปล่อยไปข้างหลังไม่ได้อะเบิ้ลอีกที โอ้ตอนนี้ท่อไอเสียตรงนี้ออกแรงกว่าท่อไอเสียด้านหลังอีกเอาเบิ้ลดู สวัสดีครับ Mini Cooper Countryman นะฮะ หัวฉีดเป็นบอสนะครับ อาการที่มาคือวิ่งไม่ออก แล้วก็มีกองท่อไอเสียตันด้วยนะครับ พวก dpf ล้างแล้วเรียบร้อยแต่ว่า ซีซีหัวฉีดครับ เอ่อเท่าที่ตวงได้นะครับ ซีซีหัวฉีดตอนแรก น้อยเลยนะครับ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ลองเปลี่ยนปลายหัวฉีดมาดูครับ น้ำมันควรจะต้องได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เทียบกับปลายเก่าครับ ดูปลายเก่าครับ ด้านนี้นะครับสามหัวนี่คือปลายเก่าอันนี้คือปลายใหม่ ปลายตันนะครับ น้ำมันได้ประมาณนี้เลย นี่ ห่างกันประมาณหนึ่งเท่าตัวนะครับ สังเกตดูการฉีดน้ำมันกับไหลกลับพอๆกัน สูบนี้ได้น้อยกว่าปริมาณการไหลกลับถังอีกนะครับ ซีซีที่ควรจะได้คือต้องประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลองใส่ดูครับว่าวิ่งได้หรือเปล่า ล้างครับ ใช้สเปรย์จากเยอรมนีนะครับสำหรับล้าง dpf โดยตรงเลยนะฮะ หลังจากล้างเสร็จนะครับ ควันขาวจั๊วะแน่นอนนะครับ ระหว่างขับ เห็นควันขาวโชยๆนะครับ มาจากข้างหลังแล้วไม่ใช่ไก่ย่างนะฮะเป็นของการล้าง dpf นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะโอ้โห
แล้วเขาจะไม่ตกใจ
เขาก็ตกใจนะครับ รอบข้างตกใจกันหมดแล้วครับว่ารถเป็นอะไรนะฮะผมคงต้องแซงไปแล้วแหละวันนี้คันนี้นะครับ จากออกตัวไม่ได้เลยนะครับ ต้องหน่วงประมาณสี่วินาทีถึงจะไปได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูฮะเดี๋ยวขอเข้าโค้งก่อน ปัญหาจากเพียงแค่ท่อ dpf ตันนะครับ อันนี้ใช้คำว่าตันแบบหายใจไม่ออกเลยนะ เหมือนโดนปิดปากเลยเอาเดี๋ยวลองเหยียบให้ดูนะครับ เหยียบครับ ตอนนี้ดึงหน้าหงายครับ บอกเลย ลงมาก แต่ล้างแบบชุดใหญ่นะครับ ล้างน้อยๆไม่ได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับท่อเสียตัน แคทตันนะครับ dpf ตัน ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า หก ครับ ขออภัยที่ตอบช้านะครับ หรืออาจจะไม่ได้ตอบเลย เพราะว่ามีงานกับลองรถอยู่ทุกวันนะครับ เป็นประจำก็ขอบพระคุณที่ อุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ แล้วก็ มาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณมากครับ